นะครับ เราอยู่ด้วยกันวันนี้เราก็อยากให้ทุกคนเมาไปให้เต็มที่นะครับกลับบ้านไปด้วย แต่ความรู้สึกกันนะครับแต่ถ้าใครเมาเต็มที่แล้วผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือพิงเวนอมนะครับ
Triple kill.
อันนี้ช่วยให้สำหรับคนที่เมาเต็มที่แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาไม่แฮงก์
Quadra kill.
แน่นอนนะครับผมพิงเวนอมนะครับฝากด้วยนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะสองตัวนี้ผมอยากนำเสนอมากๆนะเพราะผมเห็นหลายคนดื่ม
Good job.
On the Rock แล้วไม่เมาเลยทำยังไงพวกคุณก็ไม่เมาฉะนั้น ถ้าคุณดื่มสองตัวนี้ รับรองกลับบ้านแล้วมีความสุขแน่นอน คอร์ดเอมาหน่อย พวกคุณพวกคุณส่งเยอะๆระวังไม่ได้เมา เมาแล้วชอบเสียตัวด้วยนะคนนี้
Dominating.
เมาเสียตัวตลอดเลยนะ
Unstoppable.
โอ้มันก็ส่งกันอันนี้มันก็ส่งกันผมอยากให้เบนเข็มไปบ้างส่งให้มือคีย์บอร์ดผมบ้างได้ไหม
ตามมึงได้ก๊อฟ
วันนี้ทำไมวันนี้ทำไมเราขายไม่ออกเลยล่ะวันนี้วันนี้ทำไมเราขายไม่ออกเลยล่ะ ทำไมเราดูหน่อยจังเลยอะ อ่ะโอเคครับผมยังไงฝากด้วยใครอยากขึ้นจอสแกน คิว อาร์ code ที่โต๊ะเลยนะครับขึ้นจอไปด้วยกันคุยไปด้วยกันนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเคยอมแล้ว เค เคยอมแล้วแหละเคยอมแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับ